ซุกป่า มีไม่เสียบบัตรแทนกัน บอกผมรับงาน ขอโทษเธอใจกล้าๆหน่อย ใจถึงหน่อยว่าผมรับงานมาจากใคร คุณก็ไม่กล้าพูด พูดก้ามก้ามกลึงกลึง และก็ยังเหมือนเดิม พูดจาเหมือนสื่อเมเนเจอร์ รับใช้กันมาโดยตลอด เห็นได้ชัดว่าพรรคภูมิใจไทยนำเอากัญชาออกจากบัญชียาเสพติดด้วยความไม่พร้อม พี่น้องประชาชนได้เห็นแล้วว่าร้านขายกัญชามีกันทั่วทุกหัวละแหง มีอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกและสหประชาชาติก็บอกว่ากัญชายังเป็นยาเสพติดอยู่ ทีนี้ การให้ร้ายพรรค ผมนั้นตัวคนเดียว ผมเป็นตัวคนเดียวคุณทั้งพรรคคุณยังกลัวผมอีกเหรอ ผมไม่อยากรู้ว่าการที่คุณเอาคนสี่ร้อยคนสี่ร้อยเขตทั่วประเทศไทยลุมฟ้องผมนั้น มันเป็นเจตนาของการกลั่นแกล้ง ประชาชนอย่างผมเพียงคนเดียว มีตรงไหนครับที่ผมไปพูดพาดพิงเรื่องส่วนตัวคุณ ผมไม่ได้เคยพูดเรื่องส่วนตัวเลยสิ่งที่ผมพูดล้วนเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อสาธารณชน ถ้าคุณบอกว่าผมรับงานใครก็ช่วยบอกชื่อมาเลยสิครับว่าผมรับใคร คุณก็ไม่มีพูด พรรคภูมิใจไทยยังบอกว่า ขู่ฟ้องคนที่สนับสนุน แม้กระทั่งขู่สื่อมวลชนที่ทำหน้าที่เสนอความเป็นจริง ผู้สมัครสี่ร้อยคน บอกว่าจะฟ้องผมก็ต้องสู้ละครับ เพราะผมตัวคนเดียว รฟท.ไม่ดำเนินการเรื่องเขากระโดงทั้งๆที่มีคำพิพากษาศาลฎีกา แต่พอเจอนายศักดิ์สยามกับนายเนวินกลับใช้ศาลปกครองเพื่อยื้อเวลา กระทรวงคมนาคมมีหลักฐานมากมายทั้งเรื่องเกี่ยวกับงบทางหลวงทางหลวงชนบท ชูวิทย์เสพติดคุกโอ้โห พ่อเจ้าพระคุณเอ้ยบาปกรรมตายคิดอย่างนี้ ผมติดคุกก็ด้วยคำสั่งศาล แต่นะ ยังไม่อยากบอกเลยว่าหลายหลายคนในพรรคภูมิใจไทยจะต้องเรียงกระดานเข้าคุก ท้ายสุดนายศักดิ์นายพรรคภูมิใจไทยไอ้บังซุปบอกว่าผมนั้นมีเอากฎหมายมือไม่สะอาด เดี๋ยวผมจะล้างมือให้ดูอ่ะ อ่ะล้างมือให้ดูหน่อยเอาถือสิถือถือถือคนหนึ่งเออไอ้คนนี้เออถือไว้ถือไว้มือไม่สะอาดนะสงสัยมือเลอะอ่ะอ่ะน้ำมาหน่อยเอออ่ะอ่ะปากล้างให้ด้วยเนี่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 ยนะอ่า อ่าไม่สะอาดนะล้างมือให้ดูนะสะอาดหรือยัง นะล้างล้างล้างนะเออเขาบอกให้ล้างอย่างนี้นะพรรคภูมิใจไทยสะอาดมากไหม นะอ่าไม่สะอาดก็ล้างให้ดูนะเออล้าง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 นี่ สะอาดยังสะอาดยังอ่ะอ่ะอ่ะ อ้าวสะอาดหรือยัง สะอาดแล้วนะ อ่า พรรคภูมิใจไทยสบายใจหรือยัง อ่า นะ